คำถามประชาสังคมรีไลท์น่าจะเลือกได้ว่าขอรับบำเหน็จหรือบำนาญนะครับอเดี๋ยวเรามาดูความคิดความเห็นนี้กันฝากกดไลค์กดซับค b e คอมเมนต์เป็นกําลังใจด้วยนะครับก็ต้องบอกเลยว่ายือไอ้สามขอเนี่ยที่เราติดตามกันมานานตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยมีความเคลื่อนไหวเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคุณเข้าไปในแอดไลน์ SSO ไทยนะครับสแกน QR code ที่อยู่ทั้งหน้าจอน,นี้นะครับมันก็จะมีข้อมูลนะครับการแก้ไขเพิ่มเติมสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพอันเกิดจากข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ใช้แรงงานเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประกันตนหรือ3ขอนั่นเอง3ขอใครที่ไม่รู้จักนะครับทวนกันเล็กน้อย3ขออันได้แก่1ขอเรือก นะครับขอเลือกก็คือให้ผู้ประกันตนที่จ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า180เดือนสามารถเลือกได้ว่าจะได้รับเงินบำเหน็จชราภาพหรือจะได้รับเป็นบำนานชราภาพตลอดชีวิตนะครับรายเดือนตลอดชีวิตบำเหน็จบำนานง่าย,ายๆเลยบำเหน็คือเงินก้อนบำนานคือเงินที่ได้รายเดือนตลอดชีวิตทุกๆเดือนนะครับส่วนขอคืนนะครับขอคืนในกรณีที่เกิดภัยพิบัตินะครับหรือ พิบัติภัยต่างๆไม่ว่าจะภัยจากโรคระบาดภัยจากน้ําท่วมไฟไหม้อะไรก็แล้วแต่นะครับที่ส่งผลกระทบต่อผู้ประกันตนโดยตรงนะครับซึ่งผู้ประกันตนที่มีเงินสมทบกรณีชลาภาพก็สามารถที่จะขอรับเงินชลาภาพบางส่วนออกมาใช้นะครับออกมาใช้จ่ายบรรเทาพิบัติภัยต่างๆที่เกิดขึ้นกับผู้ประกันตนได้นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของเป็นกรณีกรณีไป นั่นเองส่วนขอกู้นะครับการนําเงินชลาภาพไปเป็นหลักประกันกับสถาบันทางการเงินที่ทําความตกลงกับสํานักง,งานประกันสังคมได้นะครับก็คือใครที่ไม่มีเครดิตทางการเงินนะครับจะขอกู้จากสถาบันทางการเงินไหนนะครับก็ขอกู้ไม่ได้เนี่ยในส่วนนี้ประกันสังคมก็จะช่วยเป็นหลักคาประกันให้เอาง่ายๆว่าสมมติคุณมีเงินที่ส่งเงินสมทบกับประกันสังคมอยู่ในในนั้นนะครับ 80,000บาทอย่างเงี้ยนะครับคุณต้องการใช้เงิน80,000บาทแต่เราไม่อยากขอคืนมานะเพราะมันไม่ใช่เหตุภัยพิบัติอะไรต่างๆแต่คุณอยากจะใช้เงินตัวนี้ในการทําธุรกิจนะครับต่อยอดอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับเรื่องของการขอคืนเพราะนั้นก็สามารถที่จะยื่นเรื่องนะครับขอกู้ได้นะโดยสํานักง,งานประกันสังคมจะเอาเงินตัวนี้ของคุณที่คุณเก็บอยู่ใน กองทุนเนี่ยนะครับกองทุนสนักง,งานประกันสังคมเนี่ยนะครับเอาไปค้ำประกันก็คือเอาง่ายๆว่าถ้ามันมีเหตุให้คุณไม่สามารถจ่ายได้เนี่ยเงินตรงเนี้ยเขาก็จะไปเอากับสนักง,งานประกันสังคมนั่นเองนะเพราะว่าเขาใช้เงินตัวนี้เป็นหลักประกันและอย่างหนึง่งดอกเบี้ยนะครับก็ได้จ่ายดอกเบี้ยน้อยด้วยนะครับมันทําให้ลดการต้องไปกู้นอกระบบนะเพราะว่าบางคนเนี่ยกู้ในระบบไม่ได้ แต่มันจะเป็นจะต้องใช้เงินเพื่อดําเนินธุรกิจขนาดเล็กอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับคุณก็อาจจะไปเผอไผาไปกู้นอกระบบการกู้นอกระบบแน่นอนอัตราดอกเบีย้ยสูงแล้วก็มีสิทธิ์ที่คุณกู้มาแล้วบางทีคืนเงินต้นไม่ทันหรือหาเงินใช้จ่ายหมุนเวียนต้องจ่ายดอกเบี้ยรายวันอะไรอย่างเงี้ยไม่ทันมันทําให้จากกู้เพื่อมาสร้างฐานะกลายเป็นกู้คาวนั้นมัน,ม,นมันทำให้เกิดหายนะแทน นะครับมันก็ส่งผลกระทบได้เพราะนั้น3ขอเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากสำหรับผมนะในมุมมองผมเนี่ยสามขอมันโอเคมากซึ่งในส่วนของมาตรการ3ขอที่ว่ามาเนี่ยขณะนี้สํนานักงานคณะกรรมการกิจสิีกาได้ไประชุมตรวจพิจารณาร่าง พระราชบัญญัติประกันสังคมนะครับเสร็จแล้วโดยสำนักงานประกันสังคมก็ได้แจ้งยืนยันร่างกฎหมายไปยังสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วขั้นตอนต่อไปคณะรัฐมนตรีจะได้มีการยืนย่นยืนยันร่างและเสนอเข้าสู่ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรต่อไปตามขั้นตอนนะครับข้อมูลจากกองกฎหมายของสำนักงานประกันสังคมเพราะฉะนั้นง่ายๆเลยว่าณปัจจุบัน การเลือกบําเหน็จบํนานาญย่างทำไม่ได้แต่ในภายภาคหน้านะครับผมมองเห็นการดำเนินการแล้วเนี่ยมีโอกาสอย่างสูงที่คุณจะได้รับนะครับ3ขอนี้แน่นอนและ3ขอนี้มันเป็นประโยชน์กับเราทุกคนและมันเป็นสิ่งที่เราควรทำได้นะเพราะว่าสรุปสุดท้ายไอ้สขอนี่มันวนอยู่ในกองทุนของเราเนั่นแหละนะครับ เราส่งประกันสังคมเงินเราไปอยู่ในประกันสังคมมันอยู่ในเงินมันถูกเก็บสะสมอยู่ในกองทุนนั้นอยู่แล้วเพราะนั้นมันคือเงินเรานั่นแหละเราก็แค่มีรูปแบบของการดึงเงินมาใช้ที่แตกต่างกันบางท่านอยากจะได้บํานาญไปตลอดชีวิตเลยนะครับก็เลือกเป็นบํานาญไปให้ประกันสังคมจ่ายมาตลอดชีวิตบางคนอยากได้เป็นบําเหน็จเงินก้อนทีเดียวและเดี๋ยวฉันไปบริหารจัดการเองนะครับเพราะว่า คนที่ผ่านช่วงเวลานะครับผ่านช่วงเวลาการทํางานมาแล้วจนมาถึงวัยที่กเกษียณนะี่ะถึงวัยอายุ55ปีแล้วบางทีนะครับอยากที่จะเอาเงินก้อนนี้ไปทําอย่างอื่นนะอย่างเช่นไปเปิดร้านธุรกิจขนาดเล็กนะครับคือทำทำเพื่อไม่ให้เบื่อนะไม่ได้กะจะหวังเอาเงินหวังหาเงินเยอะๆหรอกนะครับอาจจะทํา ธุรกิจขนาดเล็กก็อยากจะใช้เงินก้อนตัวนี้นะครับของสนักงานประกันสังคมไปต่อยอดนะครับก็แล้วแต่สิทธิ์ของแต่ละคนนะเพราะผมมองอย่างนี้แต่ผมก็เข้าใจสนักงานประกันสังคมที่ผ่านมาที่เขาไม่ให้เลือกได้เนี่ยก็ด้วยเหตุของการที่เขาอยากให้มันเป็นเงินบำนาญจริงๆอ่ะอยากให้เป็นเงินที่ดูแลนะครับทุกๆคนดูแลคนที่อยู่ในใน ประกันสังคมที่เคยส่งประกันสังคมมายามหนุ่มสาวเนี่ยนะครับอยากจะดูแลไปตลอดชีวิตคืออยากจะค่อยๆทย,ย,ยอยนะครับแบ่งเงินมาเป็นบำนาญให้หลายเดือนนะครับแต่พอะอะไรๆมันเปลี่ยนไปอ่ะนะครับมันมีทางเลือกที่มากขึ้นคนมีเหตุในการใช้พวกนี้มากขึ้นนะครับเขาก็ควรจะมีสิทธิ์ได้เลือกได้นะครับก็รอ คือรอมาถึงปีกว่าๆแล้วก็รอกันต่อไปนะครับคือเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะกับพวกเนี้ยนะข้อมูลอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆถ้ามันมีความคืบหน้าไม่ต้องกลัวนะมันมาถึงขั้นตอนของคณะรัฐมนตรีที่จะยื่นย,ยืนยันล่างแล้วก็เสนอเข้าที่ประชุมสภาผู้แทนรัษฎรนะครับในขั้นต่อไปแล้วเนี่ยก็มีโอกาสได้สูงเลยเพราะว่ดูๆแล้ว3ามขอเนี่ยมันมันไม่ได้ ต้องใช้คือมันมันคือเงินเราอะ่ะมันไม่ได้มีส่วนอะไรที่จะต้องต้องเสียผลประโยชน์อะไรนะครับมันมีแต่ได้ก็ได้นั่นแหละนะครับก็เป็นกําลังใจให้ทุกๆคนนะผมก็หวัง3ามขออยู่เหมือนกันนะผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หวัง3ขอนะครับ ก่อนจากกันนะครับสามารถชมคลิปวิดีโอย้อนหลังได้ที่หมวดหมู่เพลย์ลิสต์นะครับโดยเลื่อนเมาส์ไปที่เพลย์ลิสต์นะครับจะมีรายการนะครับหมวดหมู่เพลย์ลิสต์ต่างๆที่จัดสรรคัดสรรมาเพื่อคุณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณบำนาญชราภาพนะครับหลักประกันสุขภาพนะครับปรับค่าแรงทรงประกันสังคมได้บำนาญถึงกี่ปีคุ้มหรือเปล่านะครับเงินเดือนเท่านี้ได้บำนาญเท่าไหร่นะครับ ทรงประกันสังคมมีโอกาสได้บำนาญเยอะไหมมาดูกันนะครับแล้วก็มีเทคนิคต่างๆมากมายนะคสารเลยคำถามประกันสังคมยอดฮิตนะครับคำถามกเกษียณอายุงานนะครับกรเกษียนอายุงานได้เงินเท่าไหร่นะครับคำนวณบำเหน็จมาตา40นะครับมาตา33มากมายเดี๋ยวผมจะคลิกให้ดูนะครับปาบ๊า นะครับมันจะมาสู่หน้านี้คุณก็ไล่ดูได้เลยนะครับหรือจะดูตั้งแต่แรกนะครับยันสุดท้ายจนคลิปสุดท้ายก็ตามใจนะครับฝากกดไลค์กด subscribe แชร์ช่อง Channel นะครับอาร o r าวรีวิวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ